คืออยากไปศึกษาดูแล้วก็ถ้าตัวเองหายตัวเองก็จะทำเป็นการกุศลค่ะ ถ้าได้ทำต่อถ้าได้หายถ้าได้อยู่ บ้านนะคะก็จะทำให้พี่น้องดูแลญาติพี่น้องดูแลลูกก่อน ค่ะดูแลครอบครัวแล้วก็จะทำให้เป็นการกุศล ค่ะ ก็ตามระยะที่เรียนรหัสตัวเลขนะคะ เลข6นี่จะเป็นผู้ให้แล้วก็ คือรักษาผู้อื่นแล้วก็รักษาคนนะคะ หลังจากนั้นก็ถ้ามาเรียนนี้ก็คือถ้าหายก็จะได้ดูแลคนอื่นก็จะเป็นการรักษาคนระยะที่3นะคะ อันนี้ก็รอนะคะ ด้านความรัก มันแปลได้นะคะ ก็คือเรามีความรักเราให้ อันนี้มีแต่ให้ค่ะ ให้คนนะคะ คือให้เราก็ได้กลับมาจริงๆนะคะ อันนี้ ยิ่งให้ยิ่งได้เหมือนพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์พบโชคที่ เชียงรายอะค่ะ มีร้านหนึ่งแจก อันนี้ก็ให้ก็ได้กลับมาก็คือถามว่ามันเหมือนจะเงินจะขาด แต่มันก็ไม่ขาดนะคะ มันก็กลับมาค่ะ อันนี้ก็ตรงนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ตรง แล้วก็ รักตัวเองให้มากอย่างนี้ค่ะ คือรัก ความรักตัวเองให้มากก็ ให้คือที่อาจารย์สอนนะคะ เลข6ก็ให้คนอื่น แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำบุญคนไม่ขึ้น แต่ก็ไม่เป็นไรก็จะทำค่ะ ยัง ไม่รู้ยังไงที่ได้มาเรียนรหัสตัวเลขนี่ที่ไปเรียนไอ้ตอกเส้น ที่เขาบอกว่าจัดกระดูกพระอาจารย์ถนอมสอนจัดกระดูกแต่รหัสชีวิตนี่มารู้ทีหลังนะคะ วันนั้นดูโปรตุ้ยค่ะ ให้ดูบ้านเลขที่ให้โปรตุ้ยบอกว่าใครมีคำถามโปรตุ้ยไลฟ์สดก็เลยถามไปอะค่ะบ้านเลขที่ 300/43 บอกว่าเจ็บป่วย ก็เลยจะทำยังไงโปรตุ้ยบอกว่ามีวิธีแก้ไขไม่ยาก ทีนี้ก็เลยถามน้องเจียก็ได้ก็เลยไลน์หาน้องเจียค่ะก็เลยแก้ไขให้ค่ะ แล้วก็เลยสนใจค่ะ ก็เลยมาเรียนค่ะ
อ๋อเช็ค
แล้ว ค่ะก็เลยติดตามพระอาจารย์ตั้งแต่พระอาจารย์ไปธุดงค์สันติภาพค่ะ ว่าตัวเองสุขภาพไม่ดีปีนี้ก็เลย ติดต่อพระอาจารย์ขอไอ้ วันเกิดขอทำไอ้ถวายปัจจัยช่วย ทำเพลงค่ะ พระอาจารย์ก็ไลฟ์สดให้ ค่ะ
สาธุ
สาธุ
อาตมาไม่
จริงค่ะเลขของนี้ให้จริงๆ
ใช่ อ๋ออาตมาไม่ทราบเลยหนึ่งในนี้ก็มีเจ้าภาพนะมาเรียนด้วยนะถวายพระธุดงค์ที่เดิน10 กว่ารายนะ โอเคเลข7นะเลข7แม่ชีใกล้จะหมดละ789นะเลขมังกรละ789ดูแม่ชีแม่ชีนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะมานี่มาถล่มทลายสำนักอาตมามาสงสัยมีกิตติศัพท์ได้ยินแล้วเป็นยังไงเนี่ยเลข7นะแล้วก็ส่งมาเลย มาสงสัยแต่พอมาเจอวันแรกปั๊บจะเป็นยังไงเราฟังนะฟังแม่ชีดูนะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะ ก็รอบสองแล้ว <laughs> ก็พอดีตัวเองเนี่ยก็เป็นคนขี้สงสัยอยู่ตลอดเวลา คือไปไหนก็ เรียนรู้ไปหลายๆเรื่อง ในทุกๆเรื่องก็ ยังไม่ได้คำตอบก็ไปหาที่เรียนใหม่ ก็ไปอย่างนี้ตลอด แล้วก็ จนวันหนึ่งเนี่ยได้มีโอกาส เข้ามาทางธรรม ก็คือสุขภาพไม่ดี ได้ผ่าตัด แล้วก็ พูดไม่ค่อยได้ณตอนนั้น แล้วก็อธิษฐานจิตว่า ถ้าสมมติว่า หายเนี่ยก็จะ
อ๋อกดใหม่ได้ใช่ไหม
ช่วยศาสนา
อ๋อเมื่อกี้มันแต่มันดับนะโอเค
ทีนี้ เรื่องศาสนาก็ไม่ได้รู้เยอะ
เพราะว่า ถ้ามันไม่แดงมันดับ
ก็อาจจะรู้งูงูปลาปลา แล้วก็คิดว่าตัวเองก็รู้อย่างเงี้ย ก็ตอนหลังก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นก็คือค่อยๆเรียนรู้ไป ก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ จนณวันนี้ก็ 26 ปีแล้ว ก็ทำมาเรื่อยๆ ณ วันนี้ก็คือ เข้าใจชีวิตตัวเอง ประมาณหนึ่ง ก็ไม่อยากไปยุ่งกับใครมาก แล้วก็พยายามช่วยศาสนาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่ ภพภูมิใหม่ที่จะไปเกิดน่าจะดีกว่านี้ คือไม่อยากเจ็บป่วย ไม่อยากเจ็บป่วยอย่างที่เป็นณวันนี้ พระคุณเจ้าหัวเราะอะไร
ทำภพนี้ให้ดีก่อนเด้อภพหน้าค่อยว่ากัน
ก็ ส่วนเรื่องที่ว่าเลข7ณวันนี้ก็ ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆเจ้าค่ะ
เริ่มหายสงสัยแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึง
ใช่
ทำไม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 เริ่มละ
พระรหัสชีวิต
ยังไม่จบนะยังอีก3 วันถ้าเรียนจบ3 วันรับรองสงสัยนี่ไม่มีเลย จะไปถึงบางอ้อเลยนะอ๋อเป็นอย่างนี้เองนะ อดทนอีกหน่อยหนึ่งนะโอเคตบมือให้หน่อยสาธุหน่อยสาธุ เลข8เลข8เท่าแก่ไปไหนหมดเนี่ยหายแซบหมดเลย ขอเท่าแก่มาสักคนหนึ่งเร็ว ไหนเท่าแก่อยู่ไหนเท่าแก่ข้างหน้านะ มีอะไรเลขอะไร อะไร8ลงท้ายเฉยๆนั่นแหละมาเลยไม่เป็นเลข8 258ใช่ไหม แล้ว2 2 258หรือ358ก็ได้358นะ เดี๋ยวเราจะสรุปด้วยแล้วคร่าวๆนะ แสดงออกมาเกือบหมดเลยนะเลข1ถึงเลข9เนี่ยไม่รอดสักคนเลย
ค่ะก็พอดีได้เลขลงท้ายอะค่ะเป็นเลข8เห็นเขาบอกว่าเป็นเลขของเฒ่าแก่ ก็ถ้าตามดูตามรายละเอียดของแต่ละระยะต่างๆ คิดว่าในเรื่องของโอกาสอะค่ะหนูเข้าใจว่าทุกคนก็อยากคว้าโอกาสที่เข้ามาในชีวิตเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้รีรอเห็นว่าแม่อยากมาด้วยก็เห็นว่าตัวเองว่างพอดีเหมือนกันก็เลยแบบมันเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้เรียนรู้ก็เลยมาด้วยค่ะ
แม่ไม่ได้บังคับมานะ
ไม่ได้บังคับค่ะมันเป็น
แม่จ้างมาเรียนด้วยนะ
คือ
ไม่แม่
ทุกอย่างอะค่ะมันมีเวลาที่เหมาะเวลาที่ควรหรือว่าอยู่ที่ที่ถูกที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็โอเคที่จะเรียนรู้ค่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องการ manage เรื่องการจัดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าตัวเองก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ดีมาก ใช่แต่ว่าในส่วน step อื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยังเห็นไม่ได้ชัดเท่าไหร่ก็ให้เป็นเรื่องของเวลาที่จะขัดเกลาตัวเองไปแล้วกันค่ะ
โอเคตบมือหน่อยโอเค รอบนี้นะมีอีกคนหนึ่งนะแม่จะให้ลูกมาเรียนรุ่นที่แล้วเนี่ยแม่มาเรียนแล้วเรียนไปแล้วก็คุยกับลูกไม่รู้เรื่อง อยากจะลูกตกงานเลยจะให้ลูกมาเรียนลูกก็ไม่ยอมมาเรียนจะจ้างมาเรียนก็ไม่มาเรียนโอ้ยแต่มาก็ ทุกสิ่งอย่างนึงเวลาไม่ถึงเนี่ยก็จะมาเรียนก็ไม่ได้นะ อ่ะสุดท้ายเลข9เลขสุดท้ายแล้วขอสักตัวหนึ่ง อันนี้คุณแม่มาเลยออกมาเลยเลข9เนี่ยเห็นเตรียมตัวจะออกมาเลย ใช่ป่ะ กำลังบิดนะไม่ใช่เหรอ กำลังงงอ้าวไม่มีอ่ะ อันนี้เลขอะไรเอ่ย นี่ข้างหน้ากำลังเกาหัวเนี่ย เลขอะไร
3 วง 4 วงแต่ก็ให้คนอื่นดีกว่า
นั่นให้คนอื่นเลยให้คนอื่นบ้างคนที่ออกมาแล้ว เลข9มีไหม ไม่มีเดี๋ยวใครนะเดี๋ยวคุณหนูจะเข้ามาออกอีกนะเลข9เนี่ยทำไมถึงอยู่วัดอยู่วาเนี่ย ไม่มีใครลงมาไม่เป็นไรคนคุยได้มากเนี่ยคือว่าได้กำไรเยอะกว่าเพื่อนนะบอกว่า ไม่เสียไม่ขาดทุนนะมาเนี่ยเหมือนกันที่จะมาเป็นแลนด์มาร์กเนี่ยเขาว่าใครขึ้นไปจับไมค์พูดเนี่ยคนนั้นได้กำไรแต่มันก็รีบขึ้นไปเลยนะโอ้โหขึ้นไปพูดไปปุ๊บโอ้โหไม่มีไว้วางไมค์เลยครับต้องไล่ลง แต่มาเลยกล้าพูดตอนนั้นน่ะคน300กว่าคนน่ะปกติก็เอ๊ะเราก็ไม่เคยขึ้นเวที300กว่าคนเป็นไงบ้างตอนนั้นพุ่งขึ้นไปเลยโอ้โหตกใจเหมือนกันพอพูดไปปุ๊บโอ้โหเกือบลงไม่ได้เลย
ไม่ตรง
อ่ะใครเลข9มานี่คุณอะไรนะชื่ออะไร คุณพุทธมาเลยชื่อก็โอ้โห279มาเลยขึ้นมาเลย
ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ไม่ตรงอ่ะไม่ตรงก็ไม่เป็นไรมาเลยมาคุย ไม่จำเป็นต้องตรงนะ279เนี่ยเลข9เนี่ยมันจะมีทั้งบวกทั้งลบนะเลข9เนี่ยบางที9ถอยหลังก็ต้องถามดูว่าอดีตเนี่ยเป็นไงบ้างชุกโชนไหมอะไรขี้เหล้าขี้ยาอะไรไหมตอนนี้เป็นอะไรขี้เมาขี้อะไรหรือเปล่าหรืออะไรดูอะไร
สวัสดีครับชื่อตุลนะครับ ก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ คือตอนเด็กก็ลำบากแค่นั้นแต่ว่าตอนนี้ก็พอได้อยู่
แค่นี้แหละแล้วตอนนี้เราเป็นคนอยู่วัดอยู่วาคนเป็นหรือว่าคนอยู่บาร์อยู่ผับหรือว่าจะไปไหน
อ๋อไม่ไม่อย่างนั้นครับ
ไม่อย่างนั้นนะ
ส่วนใหญ่อยู่กับวัด
อยู่สวัสด
อยู่กับหลวงพี่อยู่อะไรพวกนี้ครับหมายถึงว่าไป
แล้วอยู่กับ เป็น
คลุกคลีดูแลหลวงพี่อะไรบ้างประมาณนี้
นี่แสดงว่าตรงไม่ตรง
ไม่ค่อยตรงมั้ง
ฮะอยู่กับวัดกับวาไม่ค่อยตรงเหรออยู่กับพระกับเจ้าก็ตรงมาสิ
ตรงเหรอไม่ตรงไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะว่าตอนหลังๆก็ไม่
หนีไม่พ้น ฮะ แล้ว ก็แน่แหละถ้าอยู่กับวัดกับวาเป็นจิตอาสาช่วยคนนวดให้คนในคนนี่ก็คือว่าถือว่ามาถูกเส้นทางละ ถ้าเราไม่ไปเส้นทางนี้นะเราก็ไปอีกเส้นทางหนึ่ง
อ๋อไม่บวกใช่ไหมครับ
เส้นทางนั้นใช่ที่บอกว่าไม่บอกแล้วเราก็จะไปทางมาฟงมาเฟียเจ้าพ่ออะไรเนี่ยที่เยอรมันที่ฆ่ากันตายเนี่ยพวกนั้นน่ะคือว่าจะอะไรนะการพนันคาสิโนอะไรหรือว่าไปสายแบบว่าโหดๆหน่อย ไม่ไปสายที่เมื่อกี้แม่ชีบอกว่าโอ้โหเป็นแฟนเจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าอะไรเปิดคาสิโนอะไรเนี่ยคือว่าเนี่ยมันคือว่าไปสุดโต่งแล้วตอนนี้แม่ชีมาทางนี้ก็สุดโต่งทางนี้เห็นไหมก็นี่แหละบางเลขเก้าเนี่ยมันเป็นคาบเกี่ยวกับว่าดีก็ดีสุดๆชั่วก็ชั่วสุดๆเลวก็เลวสุดๆ
มีแต่สีเทาไม่ค่อยดำ
มีแต่สีเทายังไม่ค่อยดำใช่ไหม โอเคสาธุ พอละพอดีครบเวลาพอดีเลยนะ ฝนมันก็ร้องกึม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 เลยมันบอกว่าเลิกเรียนได้แล้วอ่ะ โอเค ต่อไปมาดูเลข1 2 3 5 7 9ต่อไปเรามาดูเลข10คัดแล้วเปิดใหม่ปิดใหม่นะ คัดแล้วยัง ปิดแล้วเปิดใหม่ เลข10